มาจะแต่งตัวให้เจ้าสาวก่อน
อืม
เอานอนลง
นอนนะ
เออเจ้าสาวต้องต้องนอนลง
ข้าผมออกก่อนไหมไม่ต้องออกนะ
เฮ้ย
อ่ะออกออกออกต้องออก
เออเออเออนอนลงนอนลง
เอาออกออกเอาออก
หลายคนเขามีการแต่งตัวเจ้าสาวเขาจะต้องให้นั่งใช่ไหม
ออกเลย โอ้ยเขาจะถ่ายรูปจะเป็นคนถ่าย
เออแต่ของเราจะต้องนอนเพราะว่าเจ้าสาวเรามันเหมือนศพ
ตาดีแล้วจะให้มัน
แต่งแต่งหน้าศพ
เออ แต่งตัวเจ้าสาว
อ่ะนอนนิ่งๆนอนนิ่งๆ
แต้มปากอะ
นอนนิ่งๆเออ
นอนนิ่ง
ช่วงนี้เจ้าบ่าวมาหายากเอ้ยหลับตาหลับตา
นอนนิ่งๆมือออกโอเค
หลับตา
อะไร
โอ้โหสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้อีแบมถ่ายให้กระจกได้เลย ทุกคนอย่าตกใจนะครับนี่คือการแต่งตัวเจ้าสาวนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่แต่งหน้าศพนะฮะ โอ้ยเจ้าบ่าวมาแล้วไอ้เหี้ยเจ้าบ่าวมาแล้ว โอ้ยเจ้าสาวต้องแต่งตัวก่อนนะ
สวย
สวยนะ
สวยครับ เดี๋ยวปาก อันนี้อันนี้ยังไม่ตายนะยังอยู่
อืม
นิ่งมากโอเคโอ้สวย
นี่แต่งตัวรอเจ้าบ่าวโอ้ยเหี้ยสวยเว้ยเหี้ยเฮ้ยสมจิตมันแต่งตัวขึ้นว่ะ สมจิตมันแต่งตัวขึ้นว่ะเฮ้ย โอ้โห มันแต่งตัวขึ้นจริงๆว่ะ
แก้มนะ
เฮ้ยแจมแจมมึงแต่มึงแต่งตัวขึ้น
แจ่มสีสวยพอดี
แก้มแก้มอย่าลืมแก้ม
เออเออมึงแต่งตัวขึ้นเลยสมจิตกูบอกเลย
สีที่ไหนจำได้อยู่
กูบอกเลยมึงแต่งตัวขึ้นกูไม่เคยเจอใครแต่งตัวขึ้นเหมือนมึงเลย
เห็นนะ
ยังยังยังนิ่งๆไว้เดี๋ยวอย่าขยับเดี๋ยวเบี้ยว
ยังเลย อันนี้คืออะไรวะ
นี่
กูไม่รู้จักด้วย แต่จมูกไหนเหี้ยจมูกมันมันสวย
โอ้เหมือนนางเอกหมอลำเลย
คุณสวยกว่าโยทำเป็นเล่นไป อันนี้เขาเรียกมาล่าไหมมาล่า
เอากระละ
เอามาคาร่ายี่
กระละ
อ๋อมาคาร่า
กูก็พูดผิดอ๋อกู
โอ้ มาคาร่า
กระละกระละ
ผมพูดผิด ผมพูดผิดใจเย็นดิ
โมเรียกหมาล่า
หอมอ่ะ
สมจิตบอกเขาเรียกมาคาร่า
ลิปสติกนี่หอมเออเออ
หอมไหม
หอมหอม
เออเออกูบอกขอบอกแล้วของดีของดี นี่คือแต่งตัวเจ้าสาวนะครับทุกคนบอกว่านี่
มาไหม
เขานอนนะเขาเรียกว่าแต่งตัวศพไม่ใช่เขายังไม่ตาย
ว่าแล้ว
ตายยัง
ยัง
เออเขาเรียกว่าแต่งตัวเจ้าสาว เยายหน่อยมีที่ปะแป้งหน่อยไหม ยี่ขอหน่อยขอหน่อย เออนี่นี่ดูเราเราเราใช้ของดีมาเราเราใช้ของดี มามามา โอ้โหสวยจริงๆโยมึงทำเป็นเล่นไปเฮีย
อ๋อ
อันนี้เพื่อไปแต่งศพใครมานะแป้งชุดเนี้ย ฮะ
เพิ่งเผาวันก่อนเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยว
มึงเผา
โอเค
มันเหลือใช่ไหม
เหลือ
เหลือ
เราแต่งได้อีกศพนึง
เออ
พอดีเลย
นี่ขอบตา นี่ขอบตา
ช่วงช่วงนี้พักมั่งพักมั่ง อันนี้ไม่ใช่ศพนะทุกคนที่เข้ามา เจ้าสาวครับเจ้าสาวเจ้าบ่าวแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยแต่แล้วอย่าซ้ำผม
เจ้าสาวเจ้าสาวอันนี้แต่งแนวเจ้าสาว ใครมองเหมือนศพแล้วตบปากนะอย่างเงี้ย
เออตบปากนะบอกกันนะตบปากเลย ดูด้วย ใครสนใจให้พวกเรา
แล้วไม่ให้ละไม่ต้องล้างออกนะไม่ให้
ล้างออกมาไหมนะ
เออ
ใครใครเขาใครเขาล้างเรา
เออ
นี่อยู่ได้
เอ่อใครสนใจให้ ทีมงานเราไปแต่งตัวเจ้าสาวติดต่อได้นะครับ ติดต่อนะตามเบอร์โทรนะฮะ ที่ขึ้นอยู่หน้าเพจ ราคาเป็นกันเองฮะราคาเป็นกันเอง อันนี้อันนี้เลยนะ
ทาขอบตา
คนแต่งตัวยังจำของไม่หมดว่าคืออะไร ทางไงวะ โอ้
นี่ก็ได้ดำดำนี่ก็ได้ อันดำนี่ที่เขียนคิ้ว
โห โอ้พูดแข่งคิ้วไม่ต้องมีแล้ว
คิ้วคิ้วสวยแล้ว
คิ้วก็สวยแล้ว
เอาขอบตาสีดำ
ในขอบตาสีดำนะอืม
เนี่ย เป็นครีม
อันนี้แพงมากครับตัวนี้แพงมาก อันนี้รู้สึกว่า ซื้อหนึ่งกระปุกแถมสิบกระปุก แพงมากอันนี้แพงมาก
โอ้โห
อันนี้เอ่อเอามาจากนู่นนะไอ เทือกเขา หิมาโมะไม่ใช่ไม่ใช่หิมาลัยมันอยู่ใกล้ๆกับหิมาลัย
อันนี้ อันนี้แบบติดทนล้างไม่ออก
อะอะไรนะ
เนี่ย อันนี้แบบติดทนทาตรงไหนไม่ออก
พอดีพอดีนี่กำลังพอดีนี่กำลังเนียนเลย
พอดี สวยสวยสวย สวยสวยกำลังสวย
อันนี้ทาแบบติดทนมาก
โอ้ยสวย มันจิตมึงสวยจริงว่ะเฮ้ย
สวยบ้างแกเอาหมึกอะไรมาผสม
อะไร
ใช่
ต้องมีสองคิ้วอ่ะ
มึงอย่ารู้ดีแบบกูดีอันนี้อะไรนะ
แบบติดทน
คืออะไรสีอะไร
สีแดงเนี่ย สีส้มออกชมพูอันนี้สีแดง
ไม่รู้ดิ
เออนะ
แดงติดทน
เออ
ทาปาก ทาอะไรได้หมด ทาแก้ม
ใครสนใจที่จะแต่งงาน ติดต่อทีมเรานะครับ ติดต่อทีมงานเราได้เลยนะครับ ราคาเป็นกันเองฮะ เรารับแต่งแต่งนอกสถานที่นะฮะ แต่ถ้าดีต้องมีพ่วงกับแต่งหน้าศพไปด้วยเพราะว่าเราจะประหยัดการเดินทาง ราคาพิเศษครับ
อะไรนะ
แต่งหน้าเจ้าสาวพร้อมแต่งหน้าศพไปในตัว
อันนี้ อันนี้คนสมจิตเขางบไม่พอเขาเลยใช้งบของการแต่งหน้าศพมาใช้ ไม่งบไม่พอแต่งหน้าเจ้าสาว
ได้ได้ลองนั่งด้วยลองนั่งดูก่อน
ลองนั่งหน่อย
ลองนั่งดูก่อนค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือหน้าเดี๋ยวมือหน้า
อ่า
เอ้าเออ
โอ้
โอ้ย
ไหน
โอ้ยโอ้ยเฮ้ย
อืม
ส่องนะไม่ต้องส่องนะ
ไม่ต้องส่องมันสวยอยู่แล้ว
สมจิตมึงสวยจริง
เดี๋ยว
เฮ้ยสวยจริงกูไม่เคยเจอใครสวยเหมือนมึง
เอ อ
เอ้ยสวยจริงๆด้วย
ไก่ย่างไก่
เดี๋ยว
อ่
ย่าง
มามาเต้นโชว์หน่อยเต้นโชว์หน่อยมึง
า
ไก่ย่างถูกเผา
สวยจริง
อ่า
อ้าว
ไอ้เหี้ยพอแล้วสวย
สวย
สวยจริงสวยจริงสวยจริง
หาลูกแก
ขอดูขอดูขอดูใกล้ๆหน่อย
เออ อ่าใกล้
ดูเฉยนะ
เออ
โอ้สุดยอด อืมสุดยอดสุดยอดสุดยอดยิ้มหน่อยยิ้ม ไอ้โอ้สวยสวยสวย
โอ้ยสวยสวยสวยเอาบอกแล้วใครจะใครจะแต่งหน้าเจ้าสาวติดต่อมาที่บ้านหมอปลาเลย
ให้แต่งหน้าเจ้าสาวติดต่อมาที่บ้านหมอปลาแฟมิลี่ราคาถูก
ราคาถูก เออเนี่ยสมจิตไว้ใจทีมงานหมอปลามากเลย
สมจิตไว้ใจทีมงานหมอปลามากเลย
เลยต้องมาแต่งหน้าที่นี่
แต่นี่หมอปลาแต่งหน้าโชว์
อ่า
อ๋อสวยสวยสวย
ฟรีนะงานนี้ฟรีไม่เก็บตังค์หรอกเพราะว่าโฆษณาให้
เก็บตังค์สิ
ไม่เก็บฟรี
งั้นจะโฆษณาไหม
ไม่ของแกฟรี
พี่
อืมเพราะว่าแกโฆษณาให้สุดยอดเลยยิ้ม้ยิ้ม
โอ ยโอ้ยโอ้ยสวยสวยสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวเสร็จเออกลัวปลาบุญกิน
เอ อเล่นกล้องด้วย
แล้วแล้วกี่โมงนี่ให้ลัง
มึงดูมึงดู มึงดูมึงดูไม่ต้องล้างมึงดูมึงดูมึงดูเลยได้มึงดูเลยให้มึงดูเฮ้ยมีใครมีกระจกไหมมีกระจกไหม
ไม่ได้ไหมดูดูดูนี่ดูดู
เดี๋ยวได้ดูไหมในนี้ไม่ได้
มันไม่ได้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 จกมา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 
ไอ้เหี้ยไม่ได้ถ้าสวยแล้วเขาไปดูอย่างนั้นไม่ได้
นกกระจกข้างในบานเลย
ดูกระจกไง
ลงยืนฮะ
มานี่มานี่
เดี๋ยว
มานี่มานี่นี่นี่กระจกนี่โย
อันนี้ดีกว่า ไป
นี่นี่มาดูกระจกเลย
โอ้
นี่มาดูมาดู ดูเลย สวยไหม
สวยว่ะ
โอ้
อ๋อลุงแต่งเองนะเนี่ย
เออสวยไหม
ไอ้ก็นึกว่าทำอะไร
เฮ้ย เฮ้ยสวย
สวยไหมสวยหรือสวย
สวยดิ
สวยไหม
เปล่า
ไม่ต้องชวนคุยเออสวยแล้ว
โอ้สวยสวยโอ้โห โอ้โหสวยไหมสวยไหม
สวยแล้วไม่ต้องบอกถอดนะ
เออเออสวยจริงโอ้ย
ให้ให้นัดมาให้ดู
เออ
อ๋อ
แต่ข้าผมออกเออ
อ่า โอเคโอเคโอเค
นี่